อะไรกันครับเนี่ยจู่ๆมนุษย์ป้าเปิดเพลงเต้นรำเป็นวงกลมหน้าประตูขึ้นเครื่องบินเจ้าหน้าที่รีบเคลียร์แต่สุดท้ายคอตกกลับไปข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวที่สนามบินในฉงชิ่งประเทศจีนกันค่ะซึ่งเมื่อวันที่สี่ตุลาคมที่ผ่านมานะคะที่บริเวณพักผ่อนหน้าประตูขึ้นเครื่องบินภายในสนามบินฉงชิ่งประเทศจีนหญิงวัยกลางคนประมาณ แปดถึงเก้า คนค่ะได้รวมตัวกันเต้นรำเป็นวงกลมโดยเปิดเพลงผ่านลำโพงเสียงดังบรรยากาศของพวกเธอเต็มไปด้วยความสุขคล้ายกับการเต้นออกกำลังกายตามลานสาธารณะราวกับว่าใช้โอกาสนี้ยืดกล้ามเนื้อขณะรอขึ้นเที่ยวบินนะคะแต่อย่างไรก็ดีค่ะเนื่องจากบริเวณดังกล่าวเป็นพื้นที่สาธารณะและมีผู้โดยสารคนอื่นๆกำลังพักผ่อนอยู่ระหว่างรอขึ้นเครื่องบินแต่เพราะเสียงดนตรีที่ดังออกมาทำให้ทุกคนต้องหันมาสนใจบางคนถึงกับหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายคลิปขณะที่ทางด้านเจ้าหน้าที่สนามบินที่รับผิดชอบสายตรวจรักษาความปลอดภัยก็ได้รีบมายังจุดนี้ทันทีที่ได้รับแจ้งนะคะอย่างไรก็ดีค่ะแม้ว่าเจ้าหน้าที่จะพยายามสื่อสารทำความเข้าใจโดยหวังว่าจะยุติกิจกรรมดังกล่าวเพื่อไม่ให้รบกวนผู้โดยสารคนอื่นแต่เหล่าคุณป้าก็ไม่ได้ให้ความร่วมมืออย่างที่ควรจะเป็นนะคะสุดท้ายก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะพวกเธอยังคงรวมตัวกันร้องเพลงและเต้นรำต่อไป ในเรื่องนี้ทางสนามบินได้ออกมาชี้แจงว่ามีเจ้าหน้าที่ได้เข้าไปดำเนินการห้ามปรามเหตุการณ์ในขณะนั้นแต่เนื่องจากไม่มีอำนาจบังคับใช้กฎหมายจึงไม่สามารถหยุดพวกเธอได้ในทันทีนะคะอย่างไรก็ดีเจ้าหน้าที่สัญญาว่าจะจัดการกับเหตุการณ์ที่คล้ายกันนี้อย่างแข็งขันมากขึ้นในอนาคตค่ะขอขอบคุณข้อมูลจาก sanook ขอบคุณค่ะ